วัดพระบรมธาตุวรวิหาร วัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น ตั้งอยู่ที่บ้านท้ายเมือง อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับประกอบพิธีพุทธาภิเษกของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ และน้ำหน้าวัดพระบรมธาตุวรวิหาร ถือว่าเป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง ที่นำไปใช้ในพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา ภายในวัดมีเจดีย์พระบรมธาตุ องค์พระเจดีย์ตั้งบนฐานสี่เหลี่ยมย่อมุมไม้20 รองรับซุ้มจระนำขนาดเล็ก4ด้าน หน้าบันซุ้มเป็น2ชั้นซ้อนกัน ประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นประทับนั่งขัดสมาธิราบ แบบศิลปะอู่ทองรุ่นแรก เหนือกรอบหน้าบันเป็นเจดีย์ขนาดเล็ก ประดิษฐานพระพุทธรูปเรียงรายอยู่โดยรอบ องค์ระฆังทรงกลมรองรับปลียอด และฉัตรประดับชั้นบนสุด เป็นสถาปัตยกรรมรูปแบบเฉพาะของยุคอู่ทอง ที่นิยมประดับเจดีย์บริวาร กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย